สวัสดีครับ
เอาเข้าบ้านไปแล้วเอากุ้งถังไว้
ก็ไม่ได้
โทษนะคะ
ว่าน่าจะเมตรกว่าตอนเห็นตอนที่มันโดดงับขวดผมที่ผมโยนไป
โอ้งับขวดเลยเหรอ
นั่นแหละผมก็เลยไม่กล้าลงน้ำกันเนี่ย
มันงับขวดเลย
ว่าจะพายเรือไปดู
เอ้าใจทองถอดเสื้อแล้วลงเนี่ย ไอ้สมองคนเดียว
ไม่ได้แดกพวกผมหรอก
ไอ้สัตว์เจ้ากูคิดว่าอะไรกับมึงนี่แหละกูก็เลยมาดู ตะเบง โดดคอกล็อกคอแม่งเลย
ใกล้ไม่ได้
จะต้องพายออกออกไปดัก
นั่นน่ะน่ะ
นั่นไง
ดิ้นดิ้นอยู่นั่นน่ะ
หมดแล้วมั้ง
ข้างนอกเพื่อนไปเอาเทป แล้วก็ปฏิเสธ
มี
นี้อย่างใหญ่เลยครับ
ลูกซองสักหน่อย เรียบร้อยเลย
มาแล้วครับไอ้เข้นะครับขึ้นมาอีกนะครับรอบ
มันจะเข้าไป
ใกล้ฝั่งมากครับ
จริงมีมีแต่ว่าตอนนี้
อันนี้อยู่ที่โครงการสาม บ้านเอื้อ อาทรกบินบุรีจังหวัดปราจีน